สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้กับผมนะไอหยอดนะทุกคน ก็คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วแบบยิงกันจนแบบมันมากครับทุกคน และรอบนี้ผมมาผมมากับเพื่อนจากคลิปที่แล้วนะใครไม่ได้ดูก็ไปดูได้ครับทุกคนคลิปนี้นะนะ
ไปยังเวิร์กช็อปเทคโนโลยี
ก็ผมมากับเบอร์สามนะทุกคน เบอร์สามเล่นเก่งมากครับทุกคน แล้วก็เบอร์สามเป็นสายชาร์จด้วยนะ <laughs> ผมถึงชอบเลยฮะ ผมชอบแบบดูดูเดือดๆนี่แหละครับทุกคน ยิงแบบตายกันไปข้างหนึ่งนะฮะ ยิงแบบไม่กลัวตาย ในคลิปจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
มีคนไหมนะโอ้โหเต็มเลยเลย น่าจะมีหลายตี้นะ อันดับแรกขอเก็บปืนก่อน
ได้ปืนแล้ว
<laughs> ไม่ทัน เวกเตอร์คู่ก็ได้ปะเจอแล้วปืนพาราฟอร์ม เดี๋ยวเล่นเล่นพาราฟอร์มไปก่อนก็ได้ครับ หืม ใครปล่อยโดน อือหือรีบชาร์จอย่างนั้นมึงอ่ะ <laughs> รีบเชียว สามคนเลยนะเนี่ย เรียบร้อย วิ่งมาคนเดียว ไปก่อนคนแรกเลย มันเอาโทก้อนมาแจกเราทุกคน มาฮะ ตอนนี้สามคนลงด้วยกันฮะ วิ่งกันเป็นกลุ่มแบบนี้นะ ชาร์จโคตรมัน <laughs> ยิงกันโคตรมัน มีเสียงเท้าอะ อยู่ข้างบนหรือเปล่า ฝั่งนู้นมันกับเขาไม่ชาร์จมาเลย เอาไงดี โอเคฮะ เบอร์สามไปแล้วฮะ มันกับเบอร์สามจะขึ้นไปชาร์จละไป ตามตูดเบอร์สามไปกัน นั่นไง ไอตัวชุดแต่งงาน อื้อหือไม่ตาย เอาดิ
ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้
โอเค เพื่อนเขา mark แล้วว่ายิงดาวละ ชาร์จดีรออะไร เปิดด้วยกระสุนระเบิดโทก้อนไปก่อน เผื่อมีฟุกดาวเพิ่ม อ้าว ดาว ดาว อืม หมดไปหนึ่งเตี้ย <laughs> ไอตัวชุดแต่งงานโดนชุบได้แล้วล้มหล่อยรอบหนึ่งนะ ผมว่าน่าจะเหลืออยู่แหละเพราะว่าคนลงเยอะมากเลยนี่ไง อุ้ยโอ้โห อีบ้ามันเอาอะไรมาวะเนี่ยมันใส่ไคลอสแน่เลย
ขอบคุณนะ
เกาะผมหาย เกาะล่วงเลยทีเดียว ไคลอสมันแรงมากเลยเนี่ย เกาะหายเลย
ของอยู่นี่
เหมือนกับเขาจะเหลือตัวเดียวหรือเปล่าเนี่ย โทก้อนสองกระบอก โทก้อนมันปืนฮิตมากเนี่ยใครก็เล่นกันเนี่ย นั่นไงยิงมาอยู่เลยอ่ะมันน่าจะตัวเดียว ความชิบหายกำลังจะไปเยือนเลยมึงอะมึงรู้ไหม <laughs> ความชิบหายกำลังจะไปเยือนมึงละ ไปดีกว่าฮะ let's go เราไปชาร์จมันดีกว่า เบอร์สามกับจะอ้อมไปฮะเดี๋ยวผมดักดีกว่าเผื่อมันยิงเบอร์เพื่อนดีกว่า ยิงไหม
ตามมา
เบอร์สามบอกให้ตามไปไป let's go เหมือนกับว่ามันจะไม่ยิงเราด้วยนะ
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
มา โผล่มาสิ โผล่มาสิ โอ้โหไม่ยอมโผล่ด้วยเนี่ย ดักแถวไหนของมันวะเนี่ยเช็คระเบิดลูกสุดท้าย ไม่โดน <laughs> ไม่โดน ตั้งไอ้วอ หืม มันโดดลงไปนี่หว่า อยู่ไหน มึงอยู่ไหน <laughs> ความชิบหายกำลังจะมาเยือนมึงละ ไม่มีอ่ะผมว่ามันน่าจะขึ้นไปละ อืมได้ยินมันนัดเดียว <laughs> ยิงมันนัดเดียวโดนมันสอยล่วงเลย
ขอบคุณนะ
ดีนะเราชาร์จกันสองคนเนี่ยนี่แหละฮะ ข้อดีของการชาร์จสองคนถ้าสามคนนี่จะมันกว่านี้เนี่ย <laughs> นี่นะเป็นทีมที่ผมใฝ่ฝันนะแต่ไม่รู้ว่าตาหน้าเพื่อนเขาจะเล่นกับเราอยู่หรือเปล่า อันนี้ผมชวนมาจากตาเกมที่แล้วนะ เดี๋ยวเราชุบเบอร์สองก่อนดีกว่าครับเบอร์สองมันลงที่ไหนวะเนี่ย โอเคเพื่อนเขาชุบละเดี๋ยวผมก็ ซื้อ โคโน่แล้วกันเผื่อได้ใช้ ตอนนี้วงบีบหนีละ อืมมีตัวอยู่หลังรถเมล์เพื่อน โอเคหูยเพื่อนคมมากเลย มาฮะความชิบหาย
คิวคูลดาวน์อยู่
ความชิบหายกำลังจะไปเยือนมึงแล้ว มึงอยู่ครบตี้หรือมึงอยู่คนเดียว วิ่งไปแล้วตัวหนึ่งเอ้าเอ้าเอ้านั่งอะไรนั่งทำอะไร มันนั่งทำอะไรกับมันเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยล่วงล่วงล่วง ล่วงไปดิ อ้าวเบอร์สองมาเติมครับทุกคนเบอร์สองลงมาใหม่ เอามาโดดโดดโดด โอ้โหมึงตามอะไรกับมึงเนี่ย เอาเอาเอา มีตัวมาแจม มีตัวมาแจม มึงโดนแน่ อืมล่วงจนได้โอ้โหชาร์จทีสามคน มึงไม่น่ารอดอะ วงบีบหนีเราไปจุดรวมพลหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม หรือผมอ่าไม่น่าใช่จุดรวมพลนะคนละแผนที่แล้ว <laughs> คนละแผนที่แล้วไอ้หยอด เอาเอาเอาชุบเพื่อนอ่ะชุบเหรอชุบเหรอ ไม่ทันชุบหรอมึงอ่ะ หมดไปแล้วหนึ่งตี้ครับทุกคน เอาจะมาชุบจะมาชุบเพื่อนจะมาชุบเพื่อนน่าจะชุบทันไอ้ตัวเนี้ยสามสาม
ไปที่คลังแสง
อืมแตกไปดิ เฮ้ยมันยิงตรงไหนมาวะเนี่ย อุ้ย โอ้โหบนหลังคา
พบศัตรูแล้ว
กูว่าอยู่ทำไมกูหามันไม่เจอ โอ้โหไม่น่ารอดแล้วว่ะผม น่าจะแตก โอเคแตกไปตามสเต็ป <laughs> เราดูเพื่อนเล่นแล้วกัน
ไปที่คลังแสง
มันอยู่บนหลังคาชุบยากมากตรงนี้
พบศัตรูแล้ว
ถ้าชุบน่าจะโดนเขาปาระเบิดสลายไอ้วอลแน่เลย ไม่เป็นไรฮะเราดูเพื่อนเขาเล่นยาวๆดีกว่า ดูซิว่าเพื่อนเขาสามารถพาเราไปติดท็อปหนึ่งได้หรือเปล่านะ นี่บนนั้นตัวหนึ่งอะ เพื่อนเราเอาเรื่องจัด โอ้โห เอาเรื่องจัดนะเนี่ย <laughs> ถ้าผมเล่นได้แบบนี้คงจะดี มานะตอนนี้เราก็มาอยู่แล้วประมาณท็อปสามนะทุกคน เหมือนกับว่าเพื่อนเราจะโดนลุมอยู่ครับ อือหือหัวแตก เอาจริง เอ เค มังกรนี่ผมเคยเล่นอยู่นะเมื่อก่อนที่จะเช่า skin ที่ไปเช่า ไอ ดี อ่ะมังกรเลเวลเจ็ดอ่ะมันรัวมากเลยนะ ไม่รู้ว่าที่เพื่อนเขาเล่น skin นี่เขาแจกหนึ่งวันหรือว่าเพื่อนเขามีอยู่แล้วนะ แต่ถ้ามีอยู่แล้วก็ถือว่าแพงอยู่นะมังกร <laughs> ตอนนั้นผมเติมไป สองพัน ไม่ยังไม่ได้เลย สองพัน หรือว่าพันกว่านี่แหละ ได้ถึงแค่เลเวลสี่เองนะ โอ้โหเอาเรื่องจัด ยุงกัดระเบิดพร้อมด้วย โอ้โหดาว โอ้โหเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วทุกคน โอ้โหเพื่อนเราตึงมาก อ้าวตายวงโอ้โหชิบหายตายวงเลย <laughs> โอเคฮะตานี้เราก็เป็นแชมป์นะก็บวกมาประมาณ สามสิบแปดฮะแรงแดงหนึ่งดาว